สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาทุกคนมาเที่ยวโรงพยาบาลอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีกันค่ะ นี่นะคะพอมาถึงเราก็จะเจอตึกสไตล์ยุโรปย้อนยุคที่สวยงามแบบนี้เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านใน เราก็ต้องมาสักการะเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะคะ เมื่อสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะทางเข้าคือสวยงามมาก พอเราเดินเข้าไปเราก็จะเจอห้องโถงใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะจัดแสดงประวัติของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสถานที่แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะรวบรวมประวัติต่างๆเอาไว้ พอเดินถัดมาอีกห้องนึง ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องร้านขายยาไทยนะคะ ซึ่งผลิตจากสมุนไพรไทยเราเนี่ยแหละค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรขายบ้างนะคะ และนี่ก็คือยาสมุนไพรนะคะที่เขาเอามาจำหน่ายค่ะ อันแรกก็จะเป็นสเปรย์แก้ลมพิษนะคะ ใครที่มีผื่นคันแพ้ต่างๆก็ใช้ได้ ส่วนตัวนี้คือน้ำมันบัวบกไว้บำรุงหนังศีรษะและเส้นผมของเราค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายผิวหนังอักเสบเป็นสะเก็ดเงินนะคะ ต้องตัวนี้เลยขี้ผึ้งกัญชาขมิ้นชันค่ะ ตัวนี้เนี่ยน่าลองมากๆเลย พอได้สมุนไพรที่เราต้องการแล้วเราขึ้นมาชมด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะ ห้องนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับนักเรียนแพทย์แผนไทยอย่างมนเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นห้องที่เขารวบรวมอุปกรณ์ทำยาต่างๆ เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำยาแบบดั้งเดิมนะคะ มีความคลาสสิกมากๆ ส่วนอันนี้จะเป็นครกหินบดยาแบบต่างๆนะคะ ที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณเลย เขาก็เก็บรวบรวมมาไว้ให้เราศึกษาด้วยค่ะ ส่วนอันนี้มีใครรู้จักไหมคะว่าคืออะไร มันก็คือมัมมี่ยอนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะเขามีการดองแล้วก็เก็บไว้นานจนมันแห้งกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวชมเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องช็อปกันต่อแล้วค่ะทุกคน นี่มนก็มีแวะมาซื้อผลไม้ผักต่างๆ ที่เขามีเอามาจำหน่ายกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มาที่นี่พลาดไม่ได้เลยก็คือการมาซื้อผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นโซนร้านค้านะคะ ที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ของอภัยภูเบศรนะคะ มาขายที่นี่เลย มีทั้งสบู่แชมพู ครีมบำรุงผิว เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใครที่สนใจตัวไหนก็สามารถมาดูที่นี่ได้เลย และวันนี้มนก็ได้ซื้อสบู่สูตรต่างๆ มาฝาก FC ด้วยนะคะ ใครอยากได้บ้าง ใครที่อยากได้นะคะ ก็ดูกติกาที่โพสต์ได้เลย วันนี้มนลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ